กลับมาช่วงที่2ของรายการนะคะเมื่อสักครู่ขออภัยคุณรพีพันธ์ใช่ไหมคะที่ฝากขายบ้านที่หมู่บ้านฟอร่าวิวถนนสุวินทวงศ์หนองจอกเฟส 5นะคะ75ตารางวา3ห้องนอน3ห้องน้ำ ที่ขาย 3.5 ล้าน บอกเบอร์โทรศัพท์ ผิดพลาดไปนะคะจริงๆต้องโทรเบอร์นี้ค่ะ 0819253565 ค่ะ 0819253565 นะคะนี่เบอร์ที่ถูกต้องของคุณรพีพันธ์นะคะที่ส่งไลน์เข้ามา เพิ่มเติมเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็คุณฉันทนาขายบ้าน Royal Park View สุวินทวงศ์พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลังราคา3ล้านถ้วน ติดต่อคุณฉันทนา 0877041696 ค่ะ 0877041696 นะคะในช่วงนี้เราจะไปดูสำหรับในส่วนของภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์กันนิดนึงนะคะกับทาง บริษัทนะในส่วนของตลาดหลักทรัพย์นะคะเดี๋ยวบริษัทที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนนี้ ที่จะมีการจัดงานเห็นบอกว่าจะมีการจัดงาน สถาปนิก58ด้วยนะคะมีความคาดหวังอย่างไรกันบ้างนะคะนั่นก็คือเป็น บริษัท เดี๋ยวนะคะชื่อบริษัท เดี๋ยวต้องไปถามเจ้าตัวดีกว่านะคะ Business Development Manager อยู่ในสายกับเรานะคะคุณกลชัย ดวงตะวันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกลชัยคะชื่อบริษัทอะไรคะ
ครับผม ครับครับผม บริษัท HAFELE ครับผม
อ๋ออ่านว่าเฮฟเฟเล่เหรอคะ
ครับสระเอฮอนฮูกครับผมใช่เฮเฟเล่ใช่ครับ
โอ้โห ค่ะดีนะไม่อ่านผิดไปนะคะ <laughs> ที่ถามกันก่อนนะคะ
ครับครับ
ค่ะแนะนำบริษัทนิดนึงได้ไหมคะบริษัทนั้น ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเป็นยังไง
อ๋อครับได้ครับผมก็บริษัท
ค่ะ
HAFELE นะครับเป็นบริษัทผู้นำในด้านของอุปกรณ์ที่ใช้ในฮาร์ดแวร์นะครับในที่ใช้
ค่ะ
ในบ้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูกบิดประตูบานพับประตูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังครอบคลุมไปยังส่วนอื่นๆของบ้านด้วยเช่นในห้องน้ำนะครับเราก็จะมีก๊อกน้ำฝักบัว
อ๋อ
น้ำนะครับสุขภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปจนถึงตรงห้องครัวเลยนะครับห้องครัวเราก็จะมีทั้งตั้งแต่พวกรางลิ้นชักนะครับ อุปกรณ์ภายในตัวแบ่งขั้นอะไรต่างๆเตาเครื่องดูดควันเตาอบนะครับพูดง่ายๆมีทุกส่วนของบ้านเลยครับผม
ค่ะ โอ้มีหมดเลยนะคะอยากได้อุปกรณ์ห้องไหนก็มีนะตั้งแต่ห้องน้ำห้องนอนห้องครัว
ใช่ ใช่ใช่ครับผมใช่ใช่
มีหมดเลย อ๋อค่ะ
ครับ
บริษัทนี้เป็นการผลิตเองหรือว่านำเข้าอุปกรณ์มาจากต่างประเทศอะคะ
อ๋อมีทั้งสองส่วนครับผมก็มีทั้งเป็นการนำเข้านะฮะโดยที่บริษัทแม่ของเรานี่จะเป็นเยอรมันเพราะฉะนั้นฐานการผลิตหลักของเราอยู่ที่เยอรมันนะครับอาจจะมีแหล่งผลิตอื่นๆด้วยนะครับเช่นที่ประเทศในเอเชียด้วยกันนะครับหรือว่าจากทางฝั่งของยุโรปอื่นๆนะครับเราก็มีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ประเทศเยอรมันครับผม
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อก็คือนำเข้ามาจากที่นู่นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ
ใน ภาวะตลาดอสังหาริมทรัพย์ปัจจุบันมันจะมีผลต่อกลยุทธ์การตลาดของทางบริษัทไหมคะ
อ๋อก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับก็อย่าลืมว่าจริงๆแล้วในตลาดอสังหาเนี่ยนะฮะมันมีตลาดอยู่หลายกลุ่มนะครับซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะครับเช่นในกลุ่มของตลาดบ้านใหม่ใช่ไหมครับตลาดของ
ค่ะ
Renovate นะครับหรือตลาดซ่อมแซมบ้านนะครับซึ่งทั้งสองตลาดเนี่ยจะมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าเป็นตลาดพวกกลุ่มบ้านใหม่นะครับอาจจะมีกระทบบ้างนะครับสำหรับโครงการใหม่ๆที่อาจจะมีการชะลอไปนะครับแต่สำหรับในตลาดในกลุ่มของซ่อมแซมพวกนี้ก็ยังคงไปได้ดีอยู่นะครับยังไม่กระทบอะไรแต่อย่างไรก็ตามความแตกต่างของการเติบโตก็ไม่ได้เพี้ยนอะไรไปเยอะมากยังคงเติบโตได้ดีอยู่ครับ
อืม ค่ะถือว่ายังไปได้ดีอยู่ในช่วงเวลานี้ค่ะ
ยังไปได้อยู่ ใช่ใช่
งานสถาปนิก’58ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเมษายน
ครับ
นี้นะคะมีความคาดหวังกับผลตอบรับยังไงบ้างในการเข้าร่วมงานสำหรับปีนี้ค่ะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วงานสถาปนิกจุดมุ่งหมายของงานเองเนี่ยคือเพื่อให้ทั้งสถาปนิก Interior Designer หรือว่า คนทั่วไปนะครับได้เข้ามาได้เห็นนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวังของเราก็แค่เขาได้มาเห็นว่ามันมีอะไรใหม่ๆ ในอุปกรณ์นะครับของทางบริษัท HAFELE นะครับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแค่เขาได้เห็นแล้วเขาได้รู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีไปได้กันถึงขนาดนี้แล้วเหรอนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราพอใจแล้วนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เรามาโชว์ในรอบนี้นะครับมีสิ่งใหม่ๆที่จะ นำมาเปิดตัวในปี 2015 อยู่หลายตัวนะครับ
ค่ะ
ก็นะฮะก็
ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนอย่างนี้เหรอคะก็คือเป็นตัวใหม่หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ๋อ
ปกติแล้วใน
อย่างเช่นค่ะ
บริษัทของเราอะนะครับ HAFELE เราจะใช้งานสถาปนิกเนี่ยเป็นเหมือนตัวจุดเริ่มต้นนะครับของการเปิดสินค้าใหม่
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ในงานสถาปนิกเนี่ยเป็นงานที่ให้ไอเดียของคนตกแต่งบ้านนะครับให้ไอเดียของ อุปกรณ์โครงสร้างต่างๆให้ไอเดียของทุกๆสิ่งที่เกี่ยวกับบ้านนะครับเพราะฉะนั้น ในงานนี้จึงเป็นจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดที่เอาสินค้าใหม่ๆมานำเสนอน่าจะเป็นจุดที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดครับ
อ๋อค่ะก็บางตัวก็คือไม่เคยเปิดตัวมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ครับผม
เป็นสินค้าที่เป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมคะ
อ๋อสินค้าไฮไลท์เหรอครับ
ค่ะ
โอ้อยากจะเรียนเชิญทุกคนให้เข้ามาเลยเพราะว่าจะได้พบสิ่งใหม่ๆได้หลายตัวจริงๆนะครับ
อืมมีครบครันค่ะ
เพราะว่า ในสิ่งที่เอาเข้ามาตัวนี้จะเป็นสินค้าที่จะเริ่มในปี 2015 นะครับ
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่อย่างเช่นในกลุ่มของประตูอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกลุ่มนี้จากเดิมๆสมมุติว่าเราไปที่พักตามโรงแรมต่างๆนะครับที่เขาจะให้การ์ดเรามา1ใบใช่ไหมครับเพื่อ
ค่ะ
เข้าไปที่ห้องพักของเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในงานนี้ สถาปนิกปี 2015 นะครับเราจะมีไอ้ตัวนี้แต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งพัฒนาดีกว่าเดิมนะครับ
อืม
โดยที่ตัวการ์ดตัวนี้มันจะครอบคลุมไปตั้งแต่เข้าประตูของที่พักเลยด้วยซ้ำนะครับใช้การ์ดใบเดียวนะฮะเข้าประตูไปปุ๊บเสร็จก่อนเข้าห้องก็ใช้การ์ดไปที่จอดรถก็ใช้การ์ดคือทุกอย่างเป็น
ค่ะ ค่ะ โอ
security
้
ในระดับใหม่ที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้เข้ามาลองดูนะครับ
ค่ะก็คือใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ครับใช่หรือแม้แต่จะเข้าไปในหมวดของห้องน้ำนะครับ
ทันสมัยมาก ค่ะโอ้ ค่ะ
เราก็จะมีอุปกรณ์ดีไซน์ใหม่ๆเข้ามาจากประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็จากเดนมาร์กนะครับในแบรนด์ของ Hansgrohe แล้วก็ในแบรนด์ของ Geberit นะครับซึ่งกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เป็นดีไซน์พรีเมียมนะครับจากประเทศต้องเอามาเปิดตัวให้มาดูกันเลย
อืม ค่ะ โอ้โห
นะครับ
ไปทดลองทดสอบได้เลยใช่ไหมคะจะไปติดตั้งในงานเลย
ใช่ใช่หรือไม่ ใช่
อืม
ในแง่ของห้องครัวนะครับเราก็มีตัวอุปกรณ์เตาอบรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเปิดงานแรกเหมือนกันนะครับอยากให้เข้ามาดูจริงๆนะครับไมโครเวฟตัวใหม่เราก็เป็นเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์นะครับ
โอ้
อาจจะเคยได้ยินแอร์อินเวอร์เตอร์กันอยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะคราวนี้
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ อันนี้ไปถึงไมโครเวฟแล้วนะคะ
ใช่ใช่ซึ่ง
พิเศษยังไงคะระบบนี้ถ้าไปอยู่ในไมโครเวฟ
อ๋อนะครับก็จะเราคอนเซ็ปต์จะเหมือนกับเครื่องปรับอากาศนะครับคือจุดที่1ประหยัดพลังงานนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าพวกแอร์อินเวอร์เตอร์หรือว่าไมโครเวฟพวกนี้ก็จะทำงานด้วยปริมาณที่สม่ำเสมอตามกำลังที่เราต้องการให้เขาทำใช่ไหมครับอย่างสมมติว่าเราต้องการให้เขาทำ
ค่ะ
50% นะครับตัวมอเตอร์ก็จะทำงาน 50% นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นในระบบเก่าจะมีเพียงแค่ทำงานหรือไม่ทำงานเท่านั้นซึ่งมันจะกินเปลืองพลังงานมากกว่านะครับและจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอาหารที่ใช้กับเตาอบไมโครเวฟเนี่ยมันก็จะได้ใช้คำว่าอะไร มีความสม่ำเสมอของความร้อนมากกว่านะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ด้วยจะปกติแล้วจานไมโครเวฟจะมีจานหมุนเป็นแก้วอยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
เอาไม่มีจานหมุนแล้ว
เป็นรุ่นใหม่ ใช่จะเป็นรุ่นที่มีตัวกระจายคลื่นอยู่ที่ข้างบนของเตาอบต้องมาดูครับต้องมาดูว่าเป็นยังไง
ว้าว ค่ะอ๋อก็คืออาหารชามเลยก็ไปวางปกติแล้วก็คลื่นก็จะมาจากข้างบน
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะ
อันนี้คือรอบทิศทางเลยเหรอคะคลื่น
รอบทิศทางครับใช่ต้องมาดูประหยัดไฟด้วยแล้วก็
โอ้ นี่ตัวใหม่เลย ค่ะ
อบอาหารได้ดีด้วย
ราคาคะคุณกลชัยราคาแพงมากกว่าเดิมไหมคะหรือว่ายังไง
ครับผม อยู่ในพวกนี้เป็นกลุ่มของ built-in นะครับ
ค่ะ
ราคาอาจจะสูงหน่อยเมื่อเทียบกับตัวธรรมดานะครับแต่คุณภาพและรูปแบบความสวยงาม
อ๋อฮะ
ต้องมาดูครับรับรองไม่ผิดหวังใช่สวยแน่นอน
อืม มันสวยกว่า ทันสมัยด้วยนะคะ
แน่นอนครับเทคโนโลยีหลายตัวเลย
ค่ะ โอ้โหน่าไปดูชมมาก
ครับ
จะมีข้อเสนอพิเศษภายในงานยังไงบ้างถ้าเผื่อว่าใครที่จะแวะไปที่บูธ
อ๋อก็นะคือเวลาที่สำหรับบูธ HAFELE นะครับมา แล้วลงทะเบียนชื่อเอาไว้นะครับว่าเป็นใช้คำว่าผู้ที่เข้าเยี่ยมหรือว่าเป็นลูกค้าของ
ค่ะ
HAFELE เราก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับในการที่จะมาซื้อสินค้าของเรานะครับจะเป็นส่วนลดคูปองหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ผมขออุบไว้ก่อนต้องให้
ค่ะ <laughs> ขอให้ไปเยี่ยมชมเถอะนะคะขอให้ไปเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ
เปิดหมดไม่ได้ ใช่ ใช่ใช่นะครับ
อ๋อ ค่ะอุบไว้ก่อนแต่ได้แน่นอนใครที่ไปเยี่ยมชม
ก็ในงาน ใช่ใช่ครับผม
ที่บูธนี้ อ๋อ
ใช่
ค่ะ เลขที่บูธเท่าไหร่อยู่ตรงไหนคะถ้าไปงานสถาปนิก’58ที่จะเริ่มต้นในวันที่28เมษายนเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ บูธเลขที่ S204 นะครับ S แบบ
ค่ะ
S สิงคโปร์นะครับ S204 นะครับก็ถ้าหากว่าใครมาก่อน20ท่านแรกนี่มีพิเศษด้วยนะครับจะมีของชำร่วยมีของให้เป็นพิเศษเลยให้รู้สึกโอ้โหคนนี้นะมาก่อน
ค่ะ อืม ไม่ต้องซื้อของก็ได้ใช่ไหมคะไปแค่ไปเยี่ยมชม
ได้เลยครับ20 ท่านแรก
โอ้
ใช่ครับ 28ถึง 3พฤษภาครับผม
วันที่ 28 ค่ะไปแวะชมที่บูธนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ Challenger Hall โทษทีครับเมื่อกี้ผมไม่ได้ระบุ Challenger Hall นะครับ
อ่ะค่ะ Challenger นะคะ
ครับ Challenger Hall บูธ S204
H1204
ครับ S204 ใช่ครับ
อ๋อ 204ใช่ไหมคะ
204ครับ
อ๋อ204นะคะ
ครับผมครับ
เอาเป็นงานแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็จะมีบูธต่างๆนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ HAFELE ก็จะไปออกบูธที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่ แน่นอนคือถ้าหากว่าเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านนะครับชอบอะไรล่ะคอย
นะคะ ค่ะ
สนใจเรื่องต่างๆของภายในบ้านของเรานะครับอาจจะไม่ใช่แค่
ค่ะ
HAFELE อย่างเดียวนะครับอาจจะเป็น ผู้ที่มาร่วมงานนะครับสถาปนิกก็มีอะไรให้น่าดูหลายอย่างจริงๆนะครับรับรองไม่ผิดหวังครับมางานนี้
อืม ค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปดูชมในเว็บไซต์ก่อนได้ไหมคะว่าจะมี Product อะไรบ้างในส่วนของ HAFELE เนี่ยติดต่อเข้าไปในเว็บอะไรคะ
ได้ก็เป็น www นะครับ
ค่ะ
HAFELE สะกดH ฮ่องกงนะครับ
ค่ะ
A N นะครับ F France นะครับA
ค่ะ
N นะครับ L Lion E England แล้ว .co th ครับเป็นเว็บไซต์ของบริษัทก็เข้าไปดูได้เลย
ก็ เข้าไปดูรายละเอียด
ใช่
มี Product มีสินค้าอยู่ในนั้นทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
มีตัวไฮไลท์ให้ดูใช่ครับ
โอ้มีตัวไฮไลท์ด้วย
จ้ะ
นะคะอ่ะใครสนใจก็เชิญเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ก่อนถือว่าทำการบ้านก่อนจะมีงานสถาปนิก 58ใช่ไหมคะ
ใช่เข้ามาดู ใช่ใช่บางทีสมมติบางท่านอาจจะอยากจะปรับปรุงห้องน้ำเอ๊ะไม่มีไอเดียนะครับหรืออยากจะห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีอะไรให้ลูกเล่นเยอะมากนะครับเพราะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
HAFELE บางอย่างที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับอย่างเช่น
อืม
มีบานพับพิเศษซ่อนเตียงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ต้องมาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ
โอ้เทคโนโลยีใหม่ๆเพียบเลยใช่ไหมคะ
มีเยอะเลยรับรองไม่ผิดหวัง
Product ใครอยากรีโนเวทห้องครัวแล้วก็อยากจะไปดูว่ามีอะไรที่เราต้องการบ้างก็ไปดูได้ก่อน
ใช่ครับใช่
โอ้เยี่ยมเลยนะคะ
ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณกลชัยค่ะ
ยินดีครับยินดี
สวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
คุณกลชัย ดวงตะวันค่ะ Business Development Manager ของบริษัท HAFELE Thailand จำกัดนะคะ HAFELE ประเทศไทยนั่นเองค่ะก็เป็นสินค้าที่นำเข้ามานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล้วรู้สึกโอ้โหหรูมากสวยมากนะคะใครที่สนใจลองดูนะคะมี ทุกห้องเลยค่ะตั้งแต่ห้องนอนอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์แล้วก็ที่สำคัญนี่แหละระบบกุญแจอิเล็กทรอนิกส์นะคะแล้วก็ยังจะมี ชุดครัวสุขภัณฑ์เครื่องมือช่างแล้วก็ยังจะมี ชุดหลอดไฟ LED นะคะคือทุกสิ่งอย่างเนี่ย จริงๆแล้วเวลาเราใช้ในบ้านเนี่ยนะคะลองสังเกตดูนะคะเวลาเราซื้อแบบไม่ได้แบบเลือกเองหรือว่าซื้อไปงั้นๆนะคะเอาไปใช้ก่อนแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็พังคืออายุการใช้งานมันก็จะน้อยลงอะแต่ว่าเราเลือกของดีมีคุณภาพรับรองเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะใครที่สนใจรองานสถาปนิก’58ระหว่างวันที่ 28 เมษายนถึง 3 พฤษภาคมนี้นะคะที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานีค่ะก็จะมีบริษัทต่างๆไปออกบูธหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทนี้แหละค่ะ HAFELE จำกัดเนี่ยนะคะก็อยากให้ทุกคนไปแล้วก็ สำหรับงานนี้นะคะน่าจะเป็นงานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะได้เห็นศักยภาพทางการออกแบบของบรรดาสถาปนิกของคนไทยที่แบบเก่งกาจมากๆต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะมีจดหมายมาหนึ่งฉบับนะคะเมื่อสักครู่ที่นั่งแกะอยู่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บนี่นะคะ ท่านนี้จะคลาสสิกที่สุดเลยส่งจดหมายมาให้